ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์บุญล้อมศรีรินทร์ เปิดงานโครงการพลังคนสร้างโลก รวมพลังตามรอยพ่อของแผ่นดินปีที่ 9 ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง สวนล้อมศรีรินทร์ ตำบลหนองโน อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี ดำเนินรายการโดยคุณสัญญา คุณากร คุณวิวัฒน์ ศัลยกำธร อาจารย์ยักษ์ นายกสมาคมดินโลกและมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติ สนับสนุนโดยคุณอาทิตย์ กฤษพิพัฒน์ ผู้จัดการใหญ่ฝ่ายสนับสนุนธุรกิจ บริษัทเชฟรอนประเทศไทยจำกัด สำรวจและผลิตจำกัด และนายบุญล้อม เต้าแก้ว ผู้บริหารศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง สวนล้อมศรีรินทร์ สู่ความสำเร็จหลังการดำเนินงานมาครบ 9 ปี มี 7 ภาคีระดับชาติเข้าร่วมได้แก่ภาครัฐ ภาควิชาการ เอกชน ประชาสังคม ประชาชน ศาสนาและสื่อมวลชน เพื่อยกระดับการแข่งขัน การวางรากฐานการพัฒนามนุษย์ การฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติลุ่มน้ำเชื่อมโยงทั้ง 22 ลุ่มน้ำทั่วประเทศ แตกตัวทั่วไทย สานพลังสามัคคีจากต้นน้ำป่าสัก สู่การสร้างแม่ทัพแห่งลุ่มน้ำที่เป็นต้นกำเนิดแม่น้ำป่าสักจังหวัดเลย เครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติเป็นโรงเรียนต้นแบบในโครงการอารยเกษตรสืบสานรักษาต่อยอดตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดล แห่งน้ำใจและความหวัง การดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง เป็นปีที่ 9 ตามโครงการตามรอยพ่อ โดยการนำศาสตร์พระราชา หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่มาประยุกต์ใช้ ด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างเหมาะสมต่อไป
ด้วยความจงรักภักดี